พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้เราจะมาขึ้นในบทที่ 3 นะคะ จากที่เราสอบกันไปแล้วเมื่อวันจันทร์กับวันอังคารบทที่ 1 และบทที่ 2 นะคะ วันนี้ตั้งใจใหม่นะคะเผื่อคะแนนนักเรียนไม่ดีในบทที่ 1 และบทที่ 2 นะคะ บทที่ 3 ในเรื่องของทศนิยมนะคะ ให้เรามาดูพร้อมๆกันในแบบฝึกหัดที่ 3.1 เป็นการทบทวนนะคะในหน้าที่ 88 นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้าที่ 98 จนถึงหน้า 100 นะคะในเรื่องนี้นะ ในแบบฝึกหัด 3.1 นักเรียนเรามาดูข้อที่ 1 ก่อนเลย เขาบอกว่าเขียนในรูปทศนิยม ก็คือเขียนเศษส่วนตัวเนี้ย ให้อยู่ในรูปทศนิยม ถ้าตัวส่วนเป็น 10 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่ง ส่วนเป็น100ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็นพันทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งอ่ะโอเค เรามามีตัวอย่างให้ดู อย่างข้อที่ 2 203 ส่วน 100 ครูเขียน 203 รอไว้ก่อน แล้วนักเรียนก็มาดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง 0 2 ตัว ส่วนเป็น100 0 2 ตัว 2 ตำแหน่งก็ 1 2 แล้วก็ใส่จุดได้ 2.03 ในข้อที่ 2 ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งในข้อที่ 5 เศษ 112 ส่วน 25 เราต้องทำส่วนให้25 เป็นส่วนอะไร ส่วนร้อยหรือส่วนพันก็ได้ แต่อันนี้มันทำส่วนร้อยได้เราทำแล้วก็คูณ 4 ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นเศษ 48 ส่วน 100 48 ส่วน 100 เศษ 48 ส่วน 100 ส่วนเป็น100 ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียน 48 รอไว้ 1 2 แล้วก็ใส่จุดแล้วเติม 0 ในข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 เศษ 7 ส่วน 8 ส่วนเป็น 8 เราทำส่วนให้เป็น 1,000 ได้ไหม ได้ โดยการคูณ 125 ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น 875 ส่วน 1,000 นะคะ ส่วนเป็น 1,000 แล้วทศนิยมกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งเขียน 875 รอไว้ รับ 1 2 3 แล้วใส่จุดเติม 0 ได้ 0.875 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งในข้อที่ 6 ต่อไปข้อที่ 8 เช่นเดียวกัน ส่วนเป็น 125 เราก็ทำส่วนให้เป็น 1,000 โดยการคูณ 8 ทั้งเศษและส่วนได้เป็น 3,656 ส่วน 1,000 นะคะ ก็เขียน 3656 แล้วก็ไล่จากข้างหลังมาข้างหน้า 3 ตำแหน่ง เพราะส่วนเป็นพัน 1 2 3 แล้วใส่จุดนะคะ อันนี้ก็ 3 อยู่แล้วนะคะ ได้ 3.65 65 3.656 นะคะ ข้อที่ 8 ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่ อันนี้จะเป็นการเขียนอยู่ในรูปเศษส่วน หมายความว่าเราจะเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็ไม่ยากเลยอันนี้ ถ้าทศนิยมเป็น 1 ตำแหน่งก็ส่วนเป็น 10 2 ตำแหน่งก็ส่วนเป็น100 3 ตำแหน่งก็ส่วนเป็น 1,000 อย่างข้อที่ 1 0.4 ก็ได้เป็นเศษ4ส่วน 10 เพราะทศนิยม 1 ตำแหน่งส่วนเป็น 10 ทศนิยม 2 ตำแหน่งส่วนเป็น 100 ได้เศษ 92 ส่วน 100 ต่อไปทศนิยม 3 ตำแหน่ง อันนี้ได้เป็น 71 ส่วน 1,000 นะคะ3ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000 นะคะส่วนเป็น 1,000 อันนี้นักเรียนไม่ต้องใส่ 0 7 5 7 1 นะไม่ต้องใส่ 0 7 1 นะ0ตรงนี้ก็ไม่มีความหมายใส่ 71 ไปเลยนะคะต่อไปข้อที่ 7 5.55 อันนี้กี่ตำแหน่งคะ2ตำแหน่งก็ส่วนเป็น100ได้เขียน555ส่วน100เศษ555ส่วน100หรือเราจะทำอยู่ในรูปของจำนวนค้าก็ได้นะคะได้5เศษ55ส่วน100เช่นเดียวกันข้ออื่นทำเองนะในข้อ2ใหญ่ต่อไปเรามาดูข้อ3ใหญ่ อันนี้ทำทุกอย่างให้เป็นจำนวนเต็มทำทุกอย่างให้เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าทศนิยม1ตำแหน่งตัวนี้จะต้องคูณเท่าไหร่10นะคะถ้ามันคูณด้วย100อย่างข้อนี้ เพื่อเป็น66คูณด้วย100แสดงว่ากี่ตำแหน่งเดิมเนี่ยมันคือ0 จุดเท่าไหร่ 0.66 เห็นไหม อันนี้ 8.002 ทำไมมันเป็นจำนวนเต็มเพราะว่ามันคูณอะไรไป มัน3ตำแหน่งมันก็คูณ1ผ่านเพื่อให้หมดไปก็จะได้เป็นจำนวนเต็มอันนี้ออกมาอันนี้ครูยกตัวอย่างนะ ข้อที่7 3.05 อันนี้กี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ทำให้เป็นจำนวนเต็ม ก็จะต้องคูณ100ทำทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มอันนี้ก็คูณ100เพราะอันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็เลยคูณ100เพื่อให้เป็นจำนวนเต็ม เช่นเดียวกัน79ตัวนี้ มันคูณกับ100อันนี้ได้เท่ากับ79เนี่ยอะไรคูณกับ100แล้วได้79 79กี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งไอ้โทษที100กี่ตำแหน่ง2ตำแหน่ง นะคะก็ได้เป็น 0.79 คูณกับ100ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มตัวนี้ออกมาอ่ะอันนี้คือตัวอย่างในข้อที่3นะคะส่วนข้อ2ข้อ4ข้อ6ข้อ8ข้อ10ทำเองอันนี้มีตัวอย่างให้แล้วนะคะโอเคต่อไปในข้อที่4ใหญ่ในหน้าที่89แสดงวิธีหาผลลัพธ์นะคะข้อ1นะคะข้อ1ข้อนี้เอาวิธีทำ เราก็เขียนเลยเศษ3ส่วน10คูณ15ก็เท่ากับ อันนี้เราเคยทำไปแล้ว ก็คูณ15นะคะเอาเศษคูณเศษไปเลยอันนี้มีส่วนเป็น1เราก็ไม่เขียน ได้เป็น เท่ากับเศษ45ส่วน10เศษ45ส่วน10มันก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งเขียน45เราไว้นับ1ใส่จุดได้ 4.5 อันนี้ตอบ 4.5 ดังนั้น เศษ3ส่วน10คูณกับ15ได้ 4.5 ตอบ 4.5 ต่อไปข้อ2ข้อ2อันนี้ทำเอง อันนี้ทำเอง ทำยังไงข้อ2อันนี้ทำยังไงนักเรียนก็เอาดูสินะเอา1ส่วน4เปลี่ยนหารเป็นคูณ32ส่วน1นักเรียนก็ตัดทอนกันให้เรียบร้อยโอเคอันนี้ไปทำมาได้คำตอบแล้วเนี่ยข้อที่3วิธีทำ0.3 หารด้วย2เราก็เปลี่ยน 0.3 ให้เป็นเศษส่วนก็เป็นส่วน10เพราะ1ตำแหน่งหารด้วย2ส่วน1ก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน10เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะได้เท่ากับเศษ3ส่วน20เศษ3ส่วน20ทำให้เป็นส่วนเป็นร้อยได้ไหมได้นะคะเพราะว่าเราต้องการทำเป็นทศนิยมถูกไหมส่วนเป็น20ก็คูณ5ทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นเศษ15ส่วน100เศษ15ส่วน100มันก็คือ 0.15 เพราะส่วนเป็นร้อยคือทศนิยม2ตำแหน่งดังนั้น 0.3 หารด้วย2ได้ 0.15 ตอบ 0.15 ในข้อที่3ต่อไปข้อที่5วิธีทำนะคะวิธีทำ7.015 หาร 5 เท่ากับ 7015 ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย 1,000 เพราะว่าอุ้ยโทษทีอันนี้ไม่เกี่ยวนะหารส่วนด้วย 1,000 นะหารด้วยเศษ5ส่วน1เท่ากับ 7,015 ส่วน 1,000 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะเห็นว่า 7,015 หาร 5 ได้ไหมหาร 5 ได้ไหมคะได้นะหาร 5 ได้ 5 หาร 5 เหลือ 1 7,015 หาร 5 ได้ 1,403 นะคะ 1,403 คูณ 1 ได้ 1,403 ส่วนด้วย 1,000 อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งได้เท่ากับ 1403 1 2 3 ใส่จุดได้ 1.403 ดังนั้น 7.015 หาร 5 ได้เท่ากับ 1.403 ตอบ 1.403 ในข้อที่ 5 เห็นไหมคะข้ออื่นทำเอง ทีนี้ เรามาดูข้อพวกนี้กัน อันนี้เราบวกลบปกติเลย นักเรียน บวกลบปกติ บวกก่อนแล้วก็มาลบ ต่อไปข้อนี้เราทำในวงเล็บก่อน ข้อที่ 8ทำในวงเล็บก่อนนะ ข้อที่ 8ทำในวงเล็บก่อน ส่วนข้อที่ 9 เราต้องทำมาไหนก่อน คู่นี้ก่อน เอามาคูณก่อน ใช่ไหม คูณได้เท่าไหร่ วิธีทำ 2.082 บวก 3.4 คูณ 7.06 เท่ากับ เท่ากับอะไร เราก็ 2.082 ไว้ก่อน บวก เอานี้คูณกันได้เท่าไหร่ 3.4 ไปคูณในเศษกระดาษสิ 3.4 คูณกับ 7.06 ปรากฏว่าคูณกันได้ 24.004 แล้วค่อยจับไปบวกกับตัวหน้า บวกกับ 2.082 ได้เท่ากับเท่าไหร่ 26.086 ข้อนี้ตอบ นะคะ ตอบ 26.086 ข้อนี้นะคะในข้อที่ 9 ส่วนข้อที่ 10 นักเรียนทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยไปลบ อันนี้ก่อนนะอันดับ 1 แล้วค่อยไปลบ นะคะ ต่อไปข้อที่ 11 อันนี้ทำด้านหน้าก่อน ทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยมาจับคู่กับนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันทำด้านหน้าก่อน นะคะทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาหาร นะคะในข้อที่ 12 ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ใหญ่เขาบอกว่า แสดงวิธีหาผลลัพธ์นักเรียนดูก่อนอันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำ2ข้อ ฟ้าซื้อไข่ไก่1แผงราคา 118.50 บาทถ้าไข่ไก่1แผงมี30ฟองไข่ไก่ราคาฟองละกี่บาทข้อนี้เอามาทำอะไรกัน เอามาหารกันเอา 118.50 หารด้วย30นะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้ไปหารมา วิธีทำ ไปทำมาให้เรียบร้อย นะคะ ทำมาให้เรียบร้อยไล่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครูทำให้ดูข้อหนึ่งก็ได้ ฟ้าซื้อไข่ไก่1แผง ราคา 118.50 บาท ถ้าไข่ไก่ 1แผง มี30ฟอง ดังนั้น ไข่ไก่ ราคาฟองละ กี่บาทเราก็เอา 118.50 หารด้วย 30ครูหารมาแล้วได้ตกฟองละ9บาท 9.5 9.9 3.95 บาทนะคะโทษที 3.95 บาทตอบ 3.95 บาท ในข้อที่1ใหญ่1ย่อยข้อ5ส่วนข้อที่2ไร่มันสำปะหลัง1ไร่ให้ผลิตเฉลี่ย 5.5 เมตริกตันปลื้มทำไร่มันสำปะหลัง6ไร่และนำไปขาย ทั้งหมดเมตริกตันละ 2,700 บาทปลื้มจะได้เงินกี่บาท1ไร่เฉลี่ยเท่านี้ มี6ไร่ก็ต้องมาคูณเสร็จพอคูณเสร็จ6ไร่ก็จะรู้ว่ามันมีทั้งหมดไอ้6ไร่เนี่ยมันได้กี่ตัน จากนั้นตันหนึ่งมัน 2,700 เพราะฉะนั้นเอามาทำอะไรกันหมดเลยคูณเอา5จุดอะไร 5.5 คูณกับ6แล้วก็ไปคูณกับ 2,700 นะคะก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมนี้ออกมานะคะให้นักเรียนไปลองทำวิธีทำในข้อนี้ออกมานะในข้อที่2นะคะค่ะคุณครูก็ขอจบ การอธิบายแบบฝึกหัดที่ 3.1 3.1 มีหน้าอะไรบ้างเอาทวนซินะ85ไอ้88นะ89 90แล้วก็หน้า91นะคะหน้า91ให้นักเรียนไปลองทำนะใครทำไม่ทันตรงไหนก็หยุดสต็อปย้อนกลับไปดู นะคะใครไม่เข้าใจตรงไหนไลน์ถามส่วนตัวได้เลยนะคะคุณครูยินดีที่จะตอบให้แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนทุกคนนะคะเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะทบทวนบทเรียนต่างๆงานต่างๆส่งให้ครบนะคะทยอยส่งไม่งั้นคุณครูไม่มีคะแนนให้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะทำผิดมาก็ไม่เป็นไรคุณครูก็มีเฉลยให้แต่ขอให้นักเรียนตั้งใจทำมานะคะทยอยทำมานะ นักเรียนชั้นป.6 ไม่ค่อยทำส่งหลายคนนะคะคุณครูเป็นห่วงเป็นอย่างมากกลัวจะไม่มีคะแนนให้นะคะนักเรียนขอให้นักเรียน ทยอยทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะคุณครูจะรอดูแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์ป.6 ก็ได้นะคะค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบาย แบบฝึกหัดที่ 3.1 เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ